คุณผู้ชมมีใครจำแบรนด์โทรศัพท์มือถือ HTC ได้บ้างครับ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการโทรศัพท์มือถือในประเทศไทยมาสักประมาณ 8 ปีถึง 10 ปีนะครับ คุณจะรู้จักดี เพราะว่าเมื่อก่อนบ้านเราเคยมีสมาร์ทโฟนยี่ห้อ HTC จำหน่าย แล้วทุกวันนี้ไม่ได้ขายแล้วนะครับ แล้วก็หลายคนที่ไม่เคยไปเมืองนอกก็อาจจะไม่รู้เลยว่าคิดว่าแบรนด์นี้เขาเลิกไปแล้ว แต่จริงๆในเมืองนอกมีหมดครับ ไม่มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้น และวันนี้แบรนด์ HTC จะกลับมาขายสมาร์ทโฟนในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง คนที่กำลังสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ล้ำหน้าโชว์ไม่มีคลิปเกี่ยวกับอวกาศเลยนะครับ พี่หลามได้เปิดช่องใหม่แล้วครับ ชื่อช่องว่าเรื่องเล่าอวกาศ มีทั้ง Facebook Page แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ตามไป Subscribe ก็ได้เลย ช่องนั้นน่ะลงคลิปเกี่ยวกับอวกาศทุกวันเลยนะครับ มีให้ดูกันอย่างจุใจกว่าเดิม ไป Subscribe หรือปักตะไคร้กันนะครับ โอ้โห น่าตื่นเต้นนะฮะ แบรนด์ HTC เนี่ยนะฮะ ถ้าพูดถึงโทรศัพท์ HTC เนี่ย ในความเป็น Android Phone เครื่องแรกจาก Google นะครับ ก็ผลิตโดย HTC Nexus 1 ใครจำได้บ้าง Google เนี่ยต้องการหา partner ที่จะผลิตฮาร์ดแวร์ให้กับระบบ Android ของเขาใช่ไหมครับ เขาก็เลือกบริษัท HTC เพราะ HTC เนี่ยนะฮะในอดีตเนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือรายหนึ่งที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีพอสมควรเลยนะครับ เป็นเจ้าใหญ่ในสมัยอดีตเลย คือสมัยก่อนเนี่ยตอนยุคที่ Microsoft ทำ Pocket PC ครั้งแรก เครื่องต้นแบบก็ผลิตโดยบริษัท HTC นะครับ หรือแม้กระทั่งมือถือเข้าสู่ยุค 4G นะครับในระดับ Worldwide นะครับทางฝั่งอเมริกา มือถือรุ่นที่รองรับสัญญาณ 4G ได้ยุคแรกๆ ก็เป็น HTC นะครับสักประมาณปี 2010 นะฮะบ้านเรายังไม่ถึงไหนเลยตอนนั้น บ้านเรายัง 3G ยังแบบยังไม่นิ่งเลยนะฮะแต่เมืองที่อเมริกานี่คือ 4G มีแล้วตั้งแต่ปี 2010 นะครับแล้ว HTC ก็ทำสมาร์ทโฟนขายในประเทศไทยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยจัดจำหน่ายโดย SIS นะฮะ Distribution นะครับผมยังจำชื่อผู้บริหารของ HTC ประเทศไทยได้อยู่เลยนะครับ พี่อานัทนะครับแล้วตอนหลัง SIS ก็มาทำแบรนด์อย่าง Vigo อะไรอย่างเงี้ยฮะทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็น Distributor ตัวหนึ่งที่จัดจำหน่ายมือถือได้ดีมากๆ ได้เก่งมากๆในประเทศไทยนะฮะทำแบรนด์ไหนแบรนด์นั้นก็ดัง แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกับเขาขาย Market Share ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะน่าจะไม่ถึงยอดไม่ถึงเป้า ก็เลยยุบที่จะทำตลาดในประเทศไทย แต่เวลาเราไปอย่างผมไปไต้หวันเนี่ยไปงาน Computex เดินเข้าไปในห้าง เรายังเห็นช็อป HTC อยู่เลย ผมยังไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิปมา แล้วก็พยายามพูดบอกคนอยู่เสมอว่า HTC ที่เมืองนอกยังอยู่นะครับ แบรนด์เขายังไม่ได้ไปไหน มีแค่ในประเทศไทยที่เขาไม่ได้ทำตลาดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เมืองนอกยังขายดีอยู่เลย ในระดับ worldwide ยังขายดีอยู่ วันนี้ครับมีข่าวมาว่า HTC จะกลับมาขายในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง โอ้นะครับ ทางดอยแซนเนี่ยเขาไปหาเลยว่าเอ๊ะ ใครนะที่จะเป็นคนนำเข้า HTC สมาร์ทโฟนมาขายในประเทศไทยนะครับไปสืบค้นมาเจอว่าเป็นบริษัท PET Intergroup นะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทที่นำเข้ามือถือแบรนด์ที่ชื่อว่า Beyond Blue O หรือว่า NEX Next นะครับ ที่เราคุ้นๆกันเห็นบ่อยนะครับเป็นมือถือรุ่นราคาประหยัดขายตามร้านตู้ตามห้างตามที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับ คนบริษัทนี้แหละที่จะเป็นคนนำเอา HTC เข้ามานะครับถามว่าทำไมถึงเป็นบริษัทนี้ได้นะครับเนื่องจากบริษัทที่ PTE เนี่ยนะฮะเขาทำการค้าอยู่กับ เซินเจิ้นแบรนด์ World Technology ซึ่งเป็นผู้ผลิต เป็นหนึ่งในผู้ผลิตที่ในลักษณะที่เป็น ODM ครับ ODM ก็คือ เหมือนเอา Original Design จากโรงงานใหญ่ที่เป็น OEM แล้วก็เอามาผลิตแบบเดียวกันเหมือนเป็นโรงงานผลิตเสริมแล้วก็เอาไว้ไปตลาดในส่วนต่างๆนะครับ เซินเจิ้นแบรนด์ World Technology ผลิตให้กับ HTC ใน Worldwide แล้วก็ทำธุรกิจการค้าอยู่กับ PTE ในประเทศไทย นะฮะซึ่งนำเข้าแบรนด์มือถือยี่ห้ออื่นๆอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยตัดสินใจนำเอา HTC รุ่นหนึ่งที่จะเข้าขายมาเป็นรุ่นแรกขายในประเทศไทยเป็นรุ่นแรกหลังจากหายไปประมาณ8ปีถึง10ปีนะครับ ตัวที่จะเข้ามาคือ HTC Wildfire นะฮะแปลว่าไฟป่าไม่ใช่ Wi-Fi ที่แปลว่า Wireless นะฮะ อันนี้คือ Wildfire E5 Plus นะครับนี่คือรุ่นแรกที่จะเข้ามาขายในประเทศไทยนะฮะแล้วก็อาจจะมีพวกอุปกรณ์เสริมเช่นหูฟังนะฮะตามมาอีกนะครับโดยเจ้า Wi-Fi E5 Plus ตัวนี้นะครับจะเป็นสมาร์ทโฟนราคาย่อมเยานะครับราคาประมาณ 3,000 บาทนะฮะหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับชิปเซ็ตเป็น Unisoc นะฮะแรม6 กิก ROM 8 ROM 128 กิกกล้องหลัง 50 ล้านกล้องหน้า 16 ล้านนะครับแล้วก็เป็นมือถือแบบ 4G นะครับ คาดว่าจะนำเข้ามาแต่ยังไม่สรุปแน่นอนว่าจะผ่านหน้าร้านตัวแทนจำหน่ายจะมาเปิด brand shop หรือไม่หรือจะลงร้านตู้เลยซึ่งน่าจะเป็นการช่องทางการกระจายสินค้าในสูตรเดียวกันกับที่ PTE เขา PTE Intergroup เนี่ยนะฮะเขาเคยจำหน่ายอยู่ผมว่าไป way เดียวกันนะฮะเท่ากับว่าอยู่ดีๆเราอาจจะไม่เห็นงานเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการแต่เราเดินผ่านร้านตู้เราก็จะเห็นสมาร์ทโฟน HTC เราเห็นป้ายนะฮะโลโก้ HTC โผล่ขึ้นมานะฮะคนที่รู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วก็อาจจะตกใจว่าแบบอุ๊ย ไม่เคยเห็นแบรนด์นี้นานแล้วอยู่ดีๆกลับมาอีกแล้วเหรอ นะครับนี่คือการกลับมาของ HTC ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตที่หายไปจากประเทศไทยเป็นเวลานานเลย